สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พวกเราหงมู่อายุน้อยร้อยล้าน
พบกับเฟิร์สเฟิร์สค่ะ
และส้มๆนะคะ
วันนี้นะคะเรามากันที่สวนไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีน อยู่ที่สวนของคุณ
ฤชุพันธ์ครับฤชุพันธ์ยืนยังครับ
ค่ะ สวนนี้เนาะปลูกประมาณกี่ต้น
ประมาณ120ต้นครับ
120 ต้น ใช้พื้นที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณ2ไร่อะครับ
2 ไร่เป็น4คูณ 4ไหมคะ
ประมาณ ใช่ครับ
โอ้4คูณ 4
ที่แนะนำมาเลยครับ
อ๋อปลูกตามคำแนะนำเลย ได้มีปลูกก่อนหน้านี้คือปลูกอย่างอื่นไหมคะ
ครับ
หรือว่าปลูกไม้ฮวงหัวลี่เลย
แต่ก่อนเป็นสวนลำไยครับแล้วก็มันทุนเยอะแล้วก็ตลาดไม่ค่อยดีครับก็เลยคิดว่าปลูกไม้นี่ดีกว่าครับ
อ๋อ อ๋อแล้วอย่างนี้ศึกษาจากที่ไหนคะ
ก็ในเพจนะครับ
เห็นในเพจ
ใช่ครับ
แล้วก็ตัดสินใจซื้อเลย
ใช่ครับ
โอ้แบบมีความมั่นใจยังไงกับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์บ้างคะ
ก็เห็นเขามีใบรับรองมีใบประกันสายพันธุ์ก็โอเคจริงๆแล้วตลาดมันก็มีเยอะนะครับไม้พยุงแต่ว่าเราต้องการใบเฟอร์ฮะใบ
อืม ใบยืนยันเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ว่าบริษัทมีจริงไหม
ใช่ครับ
กลัวแบบว่าเราเจอแบบว่าหลายที่เนาะที่แบบหลอกขายกล้าเถื่อน
อ่า
ถ้าเราซื้อกล้าเถื่อนจะเป็นยังไงบ้างคะคุณส้ม
ก็ จะขายส่งออกไปได้นะคะ เพราะว่าไม่มีใบรับรองนะคะ ไม่ได้ขึ้นกับกรมวิชาการเกษตร แต่ว่าทีนี้คือบริษัทต่อให้คุณปลูกไปแล้ว
ใช่
บริษัทเราก็ไม่รับซื้อนะคะ เพราะว่าเรามีฐานข้อมูลของลูกค้าทุกคนที่ซื้อไปค่ะ ไม่ว่าคุณจะซื้อ5ต้นเรามีฐานข้อมูลครบถ้วนนะคะ
ใช่ค่ะซื้อกล้าเถื่อนถ้าปลูกไป10 ปีก็เป็นไม้เถื่อนนะคะตัวนี้ไม่สามารถขายและส่งออกได้แต่ถ้าซื้อจากบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ของเรานะคะก็คือเราขึ้นทะเบียนแปลงเพาะถูกต้องตามกฎหมายสามารถตรวจสอบได้กับไซเตสหรือโทรไปที่สำนักงานของไซเตสได้เลยค่ะเบอร์ในเว็บไซต์ที่ค้นหาเข้าไปเลยค่ะว่าไซเตสมันก็จะขึ้นเบอร์ของหน่วยงานรัฐให้เลยตัวนี้หรือถ้าอยากตรวจสอบกับไซเตสว่าบริษัทหงมู่ไทยแลนด์มีตัวตนจริงหรือเปล่าก็ตรวจสอบได้ที่เลขทะเบียน
ค่ะ
P-TH-000290 สามารถตรวจสอบได้เลยค่ะตัวนี้
มีบริษัทของเราแห่งเดียวนะคะ ที่มีการจดถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่ค่ะตอนนี้ไม้ฮวงหัวลี่หรือไม้หรือเรารู้จักกันคือไม้ พยุงไหหลำพยุงเวียดนามตัวนี้ค่ะก็คือสามารถตรวจสอบได้เลยอันนี้ก็คือบริษัทมีตัวตนเนาะสามารถตรวจสอบได้
ค่ะ
มั่นใจค่ะว่าอนาคตข้างหน้าได้ขายไม้ส่งออกไม้ได้แน่นอน
ค่ะแล้วที่ปลูกไม้พะยูงนี่มีปัญหาอะไรบ้างคะที่พบ
ไม่ค่อยมีนะครับไม้พยุงเป็นไม้โตเร็วเนาะครับเนาะ
เพราะ ค่ะเพราะฉะนั้นเลี้ยงง่ายแน่นอนค่ะ
ครับ
ใช่อันนี้หมั่นมาดูแลบ่อยไหมคะ
ก็เดือนละครั้งเองครับ
เดือนละครั้ง
มาหน้าฝนก็มาตัดหญ้าหน้าแล้งเราก็ไม่ต้องยุ่งกับมันเลย
คือปล่อยเลยให้น้ำบ่อยไหมคะหรือว่าไม่ได้ให้
ไม่ให้เลยครับ
โอ้โห นี่คือภาคเหนือนะคะจังหวัดพะเยานะคะคือปลูกสามารถปลูกในช่วงไหนคะตอนที่ลงปลูก
ช่วงมิถุนายนครับ
ช่วงมิถุนาเนาะ
ต้นฝนแล้วครับ
เข้า
ต้นฝนโอ้
ต้นฝน
ฮะ
โหเห็นได้ว่าก็คือไม่ได้ให้น้ำเลย
ไม่เลยครับ
ก็คือปลูกทิ้งไว้ได้เลยใครๆที่จะถามว่าบนภูปลูกได้ไหม ไม่มีน้ำอย่างเงี้ยต้องให้น้ำตลอดไหมไม่มีระบบน้ำจะปลูกขึ้นไหมพิสูจน์ได้ว่าตรงนี้ได้จริงใช่ไหมคะ
ได้ครับได้
วันนี้เราก็ได้มาลงพื้นที่จริงนะคะ ปัญหาของสวนนี้ก็คือแทบจะไม่มีอะไรเลย เพราะว่าต้นสวยแต่มีหนึ่งอย่างค่ะ
ใช่
ก็คือกิ่งจะเยอะไปหน่อย
ใช่
ค่ะ แล้วก็จะมา
แล้วก็จะเห็นได้ว่าภาคเหนือเนาะจะชอบแบบว่าเสียดายเมื่อเรามันโตมาแล้วอ่ะถ้าสมมุติว่าเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะอ่ะยกตัวอย่างเนาะต้นนี้ คือหลายท่านเลยค่ะว่าจะต้องดูแลยังไงต้องปล่อยไม้ให้เป็นพุ่มไหมถ้าเป็นพุ่มอย่างเงี้ยก็คงจะได้แก่นเยอะได้ราคาเยอะน้ำหนักเยอะแต่ที่จริงไม่ค่ะบริษัทของเราถ้าแนะนำลูกค้าก็คงจะต้องตัดออกเลือกลำใดลำหนึ่งนะคะเอาแค่ต้นเดียว
ครับ
ค่ะ ถ้าไว้อย่างนี้พอมันโตมาอย่างนี้เราจะรู้สึกละ จะเอากิ่งไหนดีเสียดาย <laughs> เสียดายจะไม่กล้าตัด
อ่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราไว้ตรงๆขึ้นมาลำเดียวใช่ไหมต้นเราตอนนี้ก็คือจะขนาดเท่านี้แล้วค่ะ
ครับ
แต่อันนี้เราไว้ขึ้นมาถ้าเราไม่ตัดตั้งแต่ตอนแรกมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นแก่นก็จะเล็กลงนะคะ
ใช่ค่ะแก่นมันก็จะหาร
ครับ
ราคาก็จะตกตัวนี้ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังทันค่ะ
ครับ
ยังทันก็คือต้องตัดนะคะแล้วก็เลือกเอาลำหนึ่งที่ ตรงไว้จะเป็นข้อแนะนำเพิ่มเติมค่ะ
ครับ
ที่แนะนำให้แล้วก็ให้แต่งกิ่งอย่างนี้ค่ะ ขอยืมใกล้ๆหน่อย อันนี้ ก็แต่งกิ่งเลยค่ะตัดกิ่งอย่างนี้ เพราะว่าเราจะขายลำนะคะ ประมาณนี้เลย
แล้วทีนี้ค่ะอยากถามว่าคิดยังไงคะว่าหลายคนเนี่ยคิดว่าพวกเราเนี่ยเป็นไม้พยุงลวงโลกอะค่ะแต่ทีนี้อยากทราบว่าคุณพี่มีความคิดเห็นยังไงคะ
ก็ศึกษาดูแล้วครับ
อืม
ไม้พยุงมันก็มีขายตามตลาดทั่วไปเนาะโดยเฉพาะไอ้พยุงไหหลำเนี่ย
ค่ะ อืม
แต่เราไม่มั่นใจเพราะว่า ของบริษัทมันมีใบรับรองสายพันธุ์นะครับเนาะ
ค่ะ
ก็มั่นใจได้ว่าน่าจะได้ขายใน
อืม
อนาคตต่อไปอะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ลูกค้าท่านนี้ก็มีการตรวจสอบข้อมูลนะคะเพราะฉะนั้นเราก็อยากให้ทุกท่านนะคะที่คิดจะปลูกอยากให้ตรวจสอบข้อมูลของพวกเราก่อนไม่ใช่ว่าไปดูคนนู้นบรรยายคนนี้บรรยายว่าเอ๊ะพวกเราไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้นะคะอยากให้ทุกคนได้ตรวจสอบค่ะแล้วทีนี้ค่ะอยากจะฝากถึงผู้คนที่กำลังคิดจะปลูกอะค่ะอยากจะเชิญชวนยังไงคะ
ก็ปลูกได้ครับปลูกเล็กๆน้อยๆตามรั้วบ้านก็ได้ครับ
ค่ะ
เริ่มต้นที่5ต้น10ต้นก่อนก็ได้ค่ะเพื่อที่จะได้ศึกษาเนาะ
อ่า ใช่ครับ ครับปลูกตอนนี้ไว้อนาคตของลูกนะครับ <laughs> ใช่ใช่ครับ
<laughs> เป็นเงินออมในอนาคตใช่ไหมคะ
ปลูกไม้ยืนต้นก็ดีอยู่แล้วนะครับนะ
ใช่ปลูกไม้ยังไงก็มีราคาค่ะ
ครับ
ไม่มีลดแน่นอนตัวนี้
แล้วดีใจไหมคะที่พวกเรามาเยี่ยมในวันนี้
ก็ดีฮะเพราะว่า ติดตามในเพจตลอดเขาก็มีการลงพื้นที่ตลอดนะฮะคือไม่ขายแล้วหายไปฮะ
ค่ะ อืม
อืม
ก็คือดีใจใช่ไหมที่บริษัทออกมาแบบนี้
ครับใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
มันก็อุ่นใจนะครับว่าเออมันมีการติดตามมีการ แนะนำนะฮะ
อืม
ก็จะได้ปรับปรุงสวนของเราต่อไปฮะ
ใช่ก็จะได้ดูแลไม้ให้ดีก็ขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมคะจากที่ดีอยู่แล้ว
ใช่ฮะเพื่ อมันจะแพงขึ้น
ทีนี้เนาะ
<laughs>
แล้วทีนี้อยากให้คำแนะนำยังไงบ้างคะแบบว่าถ้ามาออกอย่างนี้อยากให้มาบ่อยๆไหมหรือว่าไง
ก็มาบ่อยก็ดีครับได้เห็นหน้ากันดีเนาะ
<laughs> ทีนี้เราก็จะมาทุกปีเนาะ
<laughs> ครับ
ลูกค้าที่อยู่ในละแวกนี้ก็เราก็จะมาให้หมดเลยหรือว่าที่ไหน
ได้รู้ว่าพวกเรายังไม่ทิ้งนะคะ
ใช่ ค่ะแล้วมีใครถามไหมคะแบบเห็นผ่านไปผ่านมาเนี่ยคะ
ก็พวกญาติๆกันนะฮะแถวนี้เป็นญาติกันหมด
อ๋อ
เขาก็คิดจะปลูกนะฮะ
ใช่ไหมคะ
อ๋อ
เขาก็ล้มทีล้มอะไรกันอยู่
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ปลูกกัน
อืม
ยังครับสวนเราเป็นสวนแรกนะฮะ
ส่วนแรกเลยใช่ไหมคะแถว
อ๋อ
ในโซนนี้นะฮะ
นี้ ในโซนนี้โอ้โห
แต่ถือว่าสวยนะคะ
สวยสวยค่ะดูแลได้ดีเลยคือไม่ได้รดน้ำเลยไม่ได้ให้น้ำเลย
ครับ
ใช่แต่ถ้าประมาณ3-4 เมตรแล้วเราแนะนำให้ยอดลงนะคะ
ครับผม
ไม้จะได้ไม่หนักตรงยอดเกินไปลำต้นจะได้ไม่เอียง
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นซื้อก้านไม้ในวันนี้นะคะพวกเราอ่ะไม่ได้ทิ้งนะคะมีปัญหาอะไรสอบถามพวกเราได้หมดเลยพวกเราไม่ได้ปิดบริษัทนี้นะคะเรายังอยู่เรายังไปหากันอยู่ค่ะ
ใช่ ใช่ ค่ะแล้วถ้าสมมติว่าใครในละแวกนี้เนาะที่อยู่ จังหวัดพะเยาจังหวัดเชียงรายหรือจังหวัดใกล้เคียงหรือใครที่สะดวกที่เดินทางมาชมที่อำเภอปงเนาะก็สามารถติดต่อพี่ได้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ขอเบอร์ฝากเบอร์หน่อยค่ะ
ครับ0861158108ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ติดต่อได้เลยใครที่สนใจที่จะมานะคะหรือใครสนใจต้นกล้านะคะที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้ก็คือสาขาน่านเนาะผู้จัดการสกายก็จะเป็นเบอร์ 0813547465 ค่ะ หรือใครสนใจที่จะขึ้นทะเบียนส่งออกหรืออยากให้เฟิร์สและส้มจัดทริปไปทัวร์ที่สวนอยากให้คำแนะนำอยากเจอเราสองคนหรือจะขึ้นทะเบียนส่งออกไม่ว่าจะเป็นปรึกษาด้านการปลูกก็ติดต่อได้ที่เฟิร์สและส้มก็เบอร์ 0989933255 ค่ะเบอร์เฟิร์สค่ะ
ค่ะ ค่ะและส้มนะคะ 0821894130 ค่ะ
จะเห็นเราสองคนเนาะทั่วที่ประเทศไทยเลยค่ะสำหรับวันนี้นะเราดูแลไม้วันนี้
แล้วในอนาคตไม้จะดูแลเราค่ะ
หงมู่อายุน้อยร้อยล้านบ๊ายบายค่ะ
บา ย